ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านท้ายน้ำ พื้นที่โรงเรียนติดกับบริเวณถนน ระบบดูแลรักษาความปลอดภัยจะต้องมาเป็นอันดับแรก คุณครูทำหน้าที่ในการพาข้ามถนน เมื่อผู้ปกครองมาส่งเด็กๆ การไหว้จะฝึกฝนมารยาทให้กับเด็กๆ มีความเคารพต่อผู้ใหญ่ สวัสดีผู้ปกครอง สวัสดีคุณครู เมื่อเข้ามาสู่รั้วศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านท้ายน้ำแล้ว สิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือ ความสะอาด ความปลอดภัย มีจุดคัดกรอง เจลล้างมือ วัดอุณหภูมิ ตรวจช่องปาก หู เล็บมือ โดยคุณครูก่อนเข้าห้องเรียน หากพบอาการตัวร้อน โรคมือเท้าปาก หรืออาการผิดปกติต่างๆ จะรีบแจ้งผู้ปกครองทันที ส่วนผู้ปกครองจะต้องเซ็นชื่อเพื่อเป็นหลักฐานในการมาส่งเด็กๆทุกครั้ง มีถังดับเพลิง ทางหนีไฟ เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ฉุกเฉิน อาหารที่เด็กๆได้รับประทานกันอยู่ทุกวัน น้ำดื่ม นม มีคุณภาพ ให้คุณประโยชน์ที่ครบถ้วนตามสุขอนามัย เมื่อหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วจะต้องแปรงฟันทุกครั้ง หากทานอาหารไม่หมด จะมีถังขยะเปียกให้เด็กๆได้แยกทิ้ง นำไปทำเป็นปุ๋ยหมักต่อได้ รวมไปถึงขยะประเภทอื่นๆ ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป ขยะอันตราย ฝึกฝนให้เกิดความเคยชิน จดจำสีของถังขยะแต่ละประเภทได้ ปลูกฝังนิสัยรักสิ่งแวดล้อม บริเวณห้องน้ำ อ่างล้างมือ ได้มาตรฐาน มีอุปกรณ์ทำความสะอาด อุปกรณ์ฆ่าเชื้อสิ่งสกปรกทุกจุด นอกจากนี้ความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่เสริมการเรียนรู้ในกิจกรรมได้เช่นกัน เช่น สอนให้เด็กได้เรียนรู้การสวมหมวกนิรภัย รู้จักกฎจราจร สัญญาณจราจร นอกจากจะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งที่ให้เด็กๆได้รับแสงแดด ได้รับวิตามินดี บริหารร่างกาย พัฒนากล้ามเนื้อ เด็กๆสามารถเป็นตัวของตัวเอง มีอิสระทางความคิดมากขึ้น รู้จักเรียนรู้กับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ กล้าคิด กล้าแสดงออก มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ปกครอง เมื่อจัดกิจกรรมที่ให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อสร้างความรักความเข้าใจที่ดีแก่ครอบครัว และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนอื่น เช่น ปราชญ์ชาวบ้านที่เข้ามาให้ความรู้ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ในการพูดคุย การพบปะกับบุคคลใหม่ๆ กิจกรรมภายในห้องเรียน มีมุมความรู้ต่อยอดความคิด เสริมประสบการณ์ เช่น มุมหนังสือ มุมดนตรี มุมพลาสติกสร้างสรรค์ หรือมุมความรู้ต่างๆตามห้อง เป็นกิจกรรมที่ให้แก้ไขปัญหาต่างๆด้วยตัวเอง การจินตนาการ การจับคู่ภาพ การเรียงลำดับ การเชื่อมโยง สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีให้กับเด็กๆและคุณครู กิจกรรมหนูน้อยปลูกผักสวนครัว เป็นการปลูกไว้เพื่อรับประทาน ฝึกฝนความอดทนจนกว่าจะถึงวันออกผลผลิต โดยเลือกใช้ผักที่ใช้ปรุงอาหาร จะเริ่มตั้งแต่การเตรียมดิน การเพาะเมล็ด ใส่ปุ๋ย รดน้ำ เด็กๆจะเฝ้ารอคอยในการเจริญเติบโตของผักที่ได้ลงมือทำเอง สร้างความภาคภูมิใจ รับประทานผักที่มีประโยชน์ รับวิตามิน เกลือแร่ ปลอดสารเคมี หลังจากเสร็จกิจกรรมทุกอย่างแล้ว เมื่อถึงเวลาพักผ่อน เด็กๆ จะนำผ้าปูที่นอนมาปูด้วยตัวเอง และหลังจากตื่นนอนก็จะเก็บและพับด้วยตัวเอง สอนให้รู้จักความรับผิดชอบต่อหน้าที่ พึ่งพาตนเองได้ พร้อมเตรียมตัวก่อนที่จะกลับบ้าน จะจัดการธุระส่วนตัว ล้างหน้า เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย ก็จะมีคุณครูคอยนำทางพาข้ามถนนส่งถึงมือผู้ปกครอง พร้อมรายงานพัฒนาการปัญหาต่างๆ ที่พบเจอ เพื่อให้ผู้ปกครองได้ช่วยแก้ไขและส่งเสริมต่อไปได้ และไม่ลืมที่จะทำความเคารพและกล่าวคำลาก่อนจากกัน ยิ้มง่าย ไหว้สวย รักวัฒนธรรมไทย ใส่ใจการเรียนรู้